สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ทำอย่างไรจึงจะฝ่ามรสุมกระแสวิบากกรรมได้ คลิปนี้นะคะเป็นโอวาทธรรม จากพระมหาวรพจน์กิตติวโร พระวิปัสสนาจารย์ค่ะ ปุจฉา ทุกวันนี้ผมใช้การทำงาน การดำรงชีวิตเป็นการปฏิบัติธรรม เปลี่ยนการทำงานให้เป็นเครื่องมือฝึกจิต ทำด้วยจิตว่างแต่ก็ยังทุกข์ เพราะผลลัพธ์อยู่บ้าง แต่ไม่มาก ไม่ได้ทุกข์เพราะอยากได้มากๆ หรือยึดติดเงิน เพียงแต่ยังไม่เจอทางทำมาหากิน สะดวกคล่องแบบเป็นปกติ มันเหมือนจะเจอบททดสอบชีวิตที่ยาก ไม่รู้เป็นวิบากกรรมหรือเปล่า ถึงจะยาก ผมก็ยินดีทำ เพราะได้ฝึกละความกลัว ความกังวล คำถามคือ เราควรจะวางจิตของเราแบบไหนดีครับ วิสัชนา ที่ทำมาก็ดีแล้วนะ ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันไม่มีอะไรบังเอิญหรอก มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ได้สะสมเอาไว้ ร่างกายนี้คือกรรมเก่า คือผลที่สืบต่อกันมา บางครั้งวิบากที่ดีให้พ้น มันก็เกิดความสบายใจ คิดแต่สิ่งดีๆ แต่บางครั้งวิบากกรรมที่ไม่ดีให้พ้น มันก็ทำให้เกิดความเศร้าหมอง เกิดความวุ่นวายใจ เกิดความไม่สบายใจ แล้วก็ทำให้เราหลงผิดได้ง่าย การที่เราจะประคองตัวฝ่ามรสุมของกระแสวิบากกรรมก็คือ ต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวกับสิ่งใด การฝึกสติปัฏฐานสี่จะเป็นหลักให้กับพวกเราทุกคน วิบากกรรมเป็นมรสุมที่พัดพาทุกสรรพสัตว์ ชักนำไปตามวงจรของมัน การที่เราจะประคองตัวไว้ ฟันฝ่ามรสุมทุกอย่างได้ ด้วยใจที่ตั้งมั่น การฝึกสติปัฏฐานจะช่วยให้เรามีจิตใจที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆที่กระทบเข้ามา นอกจากจะทำให้เราประคองตัวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ชำระล้างตัวเอง ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติปัฏฐานสี่สามารถชำระล้างบาป และอกุศลธรรมให้หมดสิ้นไปได้ เหมือนโยมมีหนี้สิน ถ้าเราไม่มีตังค์ใช้จะเป็นยังไง ก็ต้องติดคุก ชดใช้กันไป นั่นคือทุกข์ในอบายภูมิ ไม่มีตังค์ใช้หนี้ เราจะหมดหนี้หมดสินได้ต้องทำยังไง ก็ต้องใช้หนี้ แล้วโยมจะชดใช้หนี้ ด้วยการติดคุกติดตาราง หรือว่าโยมจะทำมาหากิน สะสมทรัพย์ เพื่อเคลียร์หนี้เคลียร์สินให้กับเจ้าหนี้ทั้งหลายล่ะ การฝึกสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ จนเข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ โยมจะเข้าถึงแหล่งของอริยทรัพย์อันประเสริฐ หรือพลังงานอันบริสุทธิ์ สิ่งนี้นั่นแหละจะไปชำระล้างวิบากกรรม พันธนาการ บาป และอกุศลธรรมจนหมดสิ้นไปได้ ทรัพย์สมบัติมันมีค่า แค่ในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตเท่านั้น มันเป็นทรัพย์ของโลก แต่อริยทรัพย์หรือความบริสุทธิ์เป็นของสากลในระบบของธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดกาล เช่นเดียวกับวงจรกรรมที่เราทำไว้ มันเป็นพลังงานมืดที่รายล้อมตัวเราอยู่ ถ้าเราไม่มีความบริสุทธิ์ พลังงานมืดหรือวงจรกรรมจะชักนำเราไป ส่วนใหญ่แล้วมันจะตกต่ำลงสู่ความมืดมิดไปเรื่อยๆ เพิ่มความหนักให้แก่ตัวเองไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่วิถีของดวงจิตจะดิ่งลง ลึกลง ส่วนใหญ่แล้วดวงจิตในวัฏสงสารจะจมสู่ความมืดมิด น้อยมากๆที่จะลอยขึ้นมาสว่างไสว หลุดออกจากวงจรของวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสเกิดขึ้นมา พบพระพุทธศาสนาเป็นโอกาสทองของพวกเราทุกคน ที่จะปลดพันธนาการทุกอย่าง โอกาสเช่นนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยาก จะหวังยุคพระศรีอานเหรอ ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงช้อนดินขึ้นมาเท่าปลายเล็บของพระองค์ และตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า เธอจะสำคัญข้อนี้ว่ายังไง ดินเท่าปลายเล็บตถาคต กับดินทั้งป่าในมหาปฐพี อันไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุกราบทูลว่า ดินทั้งป่าในมหาปฐพีมากกว่า อย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ฉันใดผู้ที่ได้มีโอกาสเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เมื่อล้าจากโลกนี้ไป จะมีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เท่าดิน เท่าปลายเล็บตถาคต ส่วนใหญ่แล้ว จมสู่อบายภูมิ จมสู่ความมืด โยมจะหวังโอกาสหน้าเหรอ โอกาสทองที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่น้ำบ่อหน้า มันคือปัจจุบัน มันจะมีโอกาสอันใดสำคัญกว่าโอกาสนี้ ที่จะทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากวัฏสงสาร ฝึกสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆ เข้าถึงความบริสุทธิ์อยู่เนืองๆ สะสมอริยทรัพย์อันประเสริฐให้แก่ตัวเอง เติมความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวเองในทุกๆวัน เพื่อชำระล้างบาปและอกุศลธรรมจนหมดสิ้นไป เมื่อใดที่สามารถเติมจนบารมีธรรมเต็มเปี่ยม เคลียร์หนี้เคลียร์สินทุกอย่างจนหมดสิ้น จึงจะสามารถดับรอบแล้วกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นมันไม่มีกิจอันใดที่จะสำคัญกว่านี้อีกแล้ว เราสามารถใช้วิถีชีวิตของเราเป็นอุปกรณ์ของการพัฒนาสติ ปลุกความตื่นรู้ขึ้นมาเนืองๆ แล้วก็ฝึกตามที่พาฝึกในทุกๆวัน เพราะเวลาพาฝึกจะพาปรับกระแสให้ก่อน เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์มีไวรัส มีมัลแวร์แฝงฝังเยอะ เครื่องมันรวน ก็ต้องชำระล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปก่อน จะพาเคลียร์กระแสสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่แฝงที่ฝังออกไปก่อน จากนั้นจะพาเข้าสู่สภาวะตามหลักของสติปัฏฐาน ฐานกาย ฐานเวทนา ฐานจิต ฐานธรรม จนสลัดคืนเข้าสู่อมตะธรรม เข้าถึงความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสสะสม ความบริสุทธิ์ให้แก่ตัวเองอยู่เนืองๆ ถ้าท่านทั้งหลายทำตามที่พาฝึกทุกๆวัน จนบารมีธรรมเต็มเปี่ยม ท่านทั้งหลายจะมีโอกาสดับรอบ เพื่อคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ คือพระนิพพานได้ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของโอวาทธรรมโดย พระมหาวรพจน์ กิติวโร พระวิปัสสนาจารย์นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ